รถแบคโฮ Komatsu pc40mr-1 4.1 ตัน สภาพดี พร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสี่สูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลสั้น ทำงานไวแทรคเหล็ก มีใบมีดดัน มีใบinvoice ใบแจ้งจำหน่ายทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา 345,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 065-360-6899 ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ